ครับ สวัสดีครับ พบกับ ชัยรัตน์ ชาวนาเพชรบุรี Channel นะครับ วันนี้เราจะมา ทดลอง ทำคอนโดมดแดงนะครับ เราเริ่ม ทดลอง เลี้ยงมดแดง ตาม YouTube นะครับ ที่ได้ศึกษามาครับ ไม่แน่ใจว่ามดแดง ที่เราทำคอนโดให้โดยใช้วัสดุเหลือใช้คือขวดน้ำพลาสติกนะครับ จะทำรังอยู่ในนี้ไหมครับ ก็จะลองทดลองดูนะครับ วันนี้เราลองทำดูประมาณ3รังนะครับ นี่ครับ มดแดงก็มา อยู่ในขวดพลาสติกเราแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอีก2รังนะครับ นี่ครับ รังนี้ครับก็ห่อหุ้มด้วย พลาสติกสีดำนะครับ เพื่อให้มดแดง ได้รู้ว่า เขาอยู่อย่างปลอดภัยนะครับ นี่ครับ มดแดงก็เข้ามาอยู่ในนี้แล้วครับ ครับผม นี่เป็นช่วงทดลองนะครับ ช่วงทดลองเลี้ยงครับ นี่ครับอีกหนึ่งรังครับ มดแดงเริ่มเข้ามาแล้วครับ นี่ครับ คอนโดมดแดงครับไม่รู้จะประสบความสำเร็จหรือเปล่าทดลองนะครับอยู่ในช่วงทดลองนะครับ ก็จะมี ขวดน้ำให้ด้วยนะครับ เวลามดแดงกินอาหารหรือกินเหยื่อ อิ่มนะครับก็จะลงมากินน้ำนี่ครับ ในขวด ที่เราทำไว้ให้นะครับ นี่เป็นวันแรกนะครับที่ทดลองทำนะครับ เดี๋ยวอีก3วันเราจะมาดูกันนะครับว่า มดแดงจะยังอยู่ในขวดพลาสติกหรือคอนโดที่เราทำให้มดแดงหรือเปล่าครับ ครับติดตามคลิปต่อไปนะครับ